ก็เป็นความรู้สึกที่อยากบอกพี่เขาแหละครับ อย่างที่ทุกคนได้ยินไปครับ ฟังอีกสักรอบหนึ่งเหรอครับ เอ้ย ถ้าฟังดิมันจะไม่ซึ้งแล้วนะ ขอบคุณพี่เพิร์ธมากๆที่เป็น partner ที่ดีมากๆ บอกพี่เพิร์ธเขาไปหมดแล้วแหละ ก็ไปดูในงานไบเนียได้นะจ๊ะเอยอยู่ย้อนหลังได้ พี่เปิดใจให้ผมขนาดเนี้ย ผมก็จะเปิดใจให้พี่ แล้วก็ทุ่มทุกอย่างที่ผมมีเพื่อพี่เหมือนกันนะครับผม ครับผมแจสเปอร์ สมาชิกในวงอ่ะแบบค่อนข้าง คิวทองมาก แต่สุดท้ายแล้วเราก็จับมือกันแน่นครับ มันเป็นความฝันของเราทั้งสี่คน
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นสุดฮอตจากซีรีส์ดังเรื่องสายรหัสเทวดาที่มีแฟนๆ ตามเชียร์กันมากมาย โดยเฉพาะคอนเสิร์ตล่าสุดที่หนุ่มแซนต้าพงศภัคและเพิร์ธธนพลทำเอาแฟนคลับซึ้งน้ำตาซึมกับการร้องเพลงระหว่างทางด้วยกัน เพื่อสื่อความหมายว่าทางเดินที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ทั้งคู่ก็สามารถผ่านมาด้วยกันได้ทั้งนี้แซนต้าเปิดใจขณะมาร่วมงาน Sheep and True Collaboration ว่าต้องขอบคุณพี่เพิร์ธที่เปิดใจให้ตนเต็มที่ ถือเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีที่ตนจะให้ใจเต็มร้อยกลับไปเช่นกัน กระทั่งพูดถึงโปรเจกต์ JASP.ER ของสี่หนุ่ม แซนต้า ปอน จุง และอู ซึ่งตอนนี้ขยับเป็นวงบอยแบรนด์ JASP.ER อย่างเต็มตัวแล้ว แต่สี่หนุ่มฮอตที่ว่ากันว่าต่างคนต่างคิวงานแน่นไม่แพ้กัน จะพา JASP.ER ประสบความสำเร็จได้หรือไม่ต้องตามไปฟังหนุ่มแซนต้ายืนยันด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ
ก็เอาจริงๆ ได้เจอแฟนๆ ทุกคนเอาบอกตรงว่าชื่นใจมากๆ ครับผมเป็นการแสดงคอนเสิร์ตที่ไม่ ไม่ใช่คอนเสิร์ต เป็น after party อ่าเป็นการปาร์ตี้กันหลังจบ จบไปแล้วจบเรียนอ่าจบ Final อี พี ก็รู้สึกว่าไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลย เป็นการแสดงโชว์ที่มีความสุขมากๆ ครับผมรู้สึกว่าได้เจอแฟนๆ ทุกๆคน แล้วก็ได้ พูดขอบคุณทุกๆคนไปแล้วครับผม
น้ำตาเต็มเวทีเหมือนกันนะ
น้ำตาเต็มเวทีเลย พี่มาร์คร้องไห้ใหญ่เลย พี่มาร์คเขา <laughs> พี่พี่มาร์คร้องไห้ใหญ่เลย เอาจริงๆผมว่า กองนี้อบอุ่นมากๆครับ ทุกๆคน ที่เป็นนักแสดงอ่ะ ไม่ใช่แค่เหมือนมาทำงาน เวลาเรามาออกกองเราเหมือนได้เพื่อนมากขึ้น ได้พี่ๆ ได้แบบคนในครอบครัวเพิ่มขึ้น เรารู้สึกว่าแบบกองนี้นี่เป็นอะไรที่ special จริงๆครับผม
ส่วนใหญ่คนจะห่วงว่า เออต้าเป็นคนที่ค่อนข้างเครียด
ครับผมเอาเอาจริง ๆก็ เป็นคน ค่อนข้างกดดันตัวเอง เอาอย่างนี้ดีกว่า เรารู้สึกว่าเราอยากทำทุกอย่างที่ เราได้รับมอบหมายมาให้มัน perfect เราอยากทำให้มันแบบสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าถ้าไม่ไม่ได้ perfect เราก็อาจจะนอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น
เออจะใช้คำว่าเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นก็ใช้คำว่า เราจะ พยายามพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นดีกว่าครับผมรู้สึกว่าอยากพัฒนาตัวเองให้เก่งไปมากกว่านี้ อยากทำให้ตัวเอง เอ่อมีความสามารถมากขึ้นให้มาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นรู้สึกอย่างนี้มากกว่าครับผม
พูดถึงกันละกัน
อืมก็เป็นความรู้สึกที่อยากบอกพี่เขาแหละครับอ่าก็อย่างที่ทุกคนได้ยินไปครับ ตามนั้นนะครับ ไม่ได้ยินเหรอ อีกฟังอีกสักรอบหนึ่งเหรอครับ เอ้ย ถ้าฟังดิมันจะไม่ซึ้งแล้วนะ ถ้าฟังมันจะไม่ซึ้งแล้วนะ
แค่ recap ไม่ได้ให้ร้องตรงนี้ไง
อ๋อโอเค ก็ ขอบคุณแหละครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เพิร์ธมาก ๆ ที่เป็น partner ที่ดีมาก ๆ ผมสบายใจมาก ๆ ที่ทำงานกับพี่แบบรู้สึกดีมาก ๆ เอาจริง ๆ บอกพี่เพิร์ธเขาไปหมดแล้วแหละ ก็ ก็ไปดูในงานไบเนียได้นะจ๊ะเด้อยู่ย้อนหลังได้
อันหนึ่งเขาขอบคุณเราที่แบบ
อืม ครับ ก็ ดีใจครับ ดีใจ ตอนแรกอ่ะ ไม่คิดเลยว่าเขาจะเปิดใจให้เรา <laughs> ร้อนร้อนร้อน เราเราไม่คิดเลยว่าเขาจะเปิดใจให้เรา แต่มาถึงนะวันเนี้ย เรารู้สึกว่า โห พี่เปิดใจให้ผม ขนาดเนี้ย ผมก็จะเปิดใจให้พี่ แล้วก็ผมก็จะทุ่มทุกอย่างที่ผมมีเพื่อพี่เหมือนกันนะครับผม support พี่ชายเสมอครับ
อืมคุณแม่ของทั้งสองฝั่งไปดูด้วย
ครับ
เออคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะเห็นบอกว่าคุณแม่ฝาก
เฮ้ย คุณแม่ชม แม่เขาชมเรื่องโชว์ใหญ่เลย
เออ
แบบอุ้ยโชว์ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแม่ดูแล้วแม่สนุกแม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คุณแม่นั่งข้างกันด้วยพูดคุยกันตลอด
จริงเหรอฮะเฮ้ยเมื่อเมื่อวานแม่ผมแต่งตัว rockstar มาด้วยนะ ใส่เสื้อหนังมาเลยนี่แบบนี้เลย
ทำผมด้วยนะ
ใช่ เป็นไงสวยสวยทั้งแม่หล่อทั้งลูกนี่เอ
เออมีอะไรบอกบอกแม่พี่เพิร์ลไหมคะ
อ บอกแม่พี่เพิร์ธเหรอครับผมก็ ครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยดูพี่เพิร์ธให้ครับผมไม่ให้ซนไปมากกว่านี้ครับผมเดี๋ยวช่วยอยู่จับจับมัดไว้ จับมัด
หรอ เมื่อวานเหมือนเธอเธอสองคนเธอไม่ได้จะจับมัดเขาไม่หายซนหรอ
ก็มัดเสร็จแล้วก็ไปช่วยกันซนต่อ <laughs> ไม่เราให้มันเป็นสีสันครับผมให้มันเป็นสีสันผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนสนุกครับผมก็เลย มาพี่อยากทำอะไรทำครับ
อืมซีนที่หลายคนรอคอย
ครับผม
ก็คือเล่นกีตาร์ด้วยกัน
ครับ
เป็นครั้งแรกป่ะคะ
โอ้ครั้งแรกครับผมเอาจริงๆครั้ง เป็นครั้งแรกที่ดีดกีตาร์แล้วก็โชว์อย่างนั้นเลยครับเป็นกีตาร์ของพี่เพิร์ธครับผมอืม
อืม
ยืมมาครับยืมมา
เออเอายืมเหรอ
เฮ้ยเขา
เอาเขาไม่ให้เหรอ
อะไรนะฮะ
ให้เลยเหรอ
ก็ ก็ถ้าขอก็น่าจะน่าจะให้นะครับ
อ่ะ
ระหว่างทางนะครับผมรู้สึกว่า ก็ตามเนื้อเพลงเลยครับผมเธอทำให้ระหว่างทางกลับดูสวยงามเรารู้สึกว่า มันมันเข้ากับตัวผมกับตัวพี่เพิร์ธดีรู้สึกว่าในช่วงเวลาที่เราแบบ อาจจะเจออะไรที่ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเรา เราก็ยังจับมือกันแล้วก็ผ่านกันไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมลิ้นพันเลยเราก็ยังจับมือกันแล้วก็ผ่านกันไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่า เป็นเพลงที่บอกแทนความรู้สึกเรากับพี่เพิร์ธละกันครับ
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ
แฟนๆน้ำตา
จริงเหรอฮะ ชอบกันไหมครับ ทุกคนชอบกันไหมอยาก อยากบอก
ชอบลมแชมป์มากกว่า
ล้มแชมป์เหรอฮะ <laughs> ล้มแชมป์ทำไมเหรอ
ก็ดีดูหล่อดี
อ่า ครับเฮ้ยแต่ล้มแชมป์โชว์สนุกมาก โชว์สนุกมากครับผม
อยากถามเรื่องแจสเปอร์
ครับผมแจสเปอร์
จุดพลุเลยไหมคะโปรเจกต์หายไปละ
ผมมือฮะผมมือก่อนผมมือก่อนนี่
เอามือไว้ก่อนเหรอเอาไว้ก่อนเหรอ
ผมมือไว้ก่อน
เออ
<laughs> ดีใจมากดีใจมากที่ไม่มีโปรเจกต์ Jasper ไม่มีคำว่าโปรเจกต์แล้ว
เออ
อะไรอย่างงี้ก็ รู้สึกว่ามันเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราอ่ะ
อืม
ก็อยากทำให้มันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยถึงวันเนี้ยมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่มันแค่เริ่มต้นนะครับทุกคนเราอาจจะมี มากกว่า Take It Off
อืม
เอ้ยเออ
เข้าใจที่จะเป็น
เอาจริงๆก็อย่างที่บอกทุกคนไปครับว่า ตอนแรกมันยังเป็นแค่โปรเจกต์อยู่โปรเจกต์ Jasper เพราะว่าด้วย ด้วยผมว่าหลายๆคนใน สมาชิกในวงอ่ะแบบค่อนข้าง คิวทองมาก
เออ
คือสุดๆอ่ะการที่จะจับมา match กันได้นี่ยากมาก เราก็ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ จับมือกันแน่นครับ
อืม
เรา มันเป็นความฝันของเราทั้งสี่คน ทุกๆคนอยากเป็นอยากเดินทางในสายนี้
อืม
รักในสายนี้ครับ อยากอยากทำให้มันเต็มที่ก็เลย จับมือกันผ่านกันไปได้ครับ
แต่มันมีเวลาเหรอเพราะว่าพวกคุณสี่คนคือคิวแบบยากมาก
เอาจริงๆ เวลาซ้อมอะเวลาซ้อมเนี่ยลำบากสุดเลย
อืม
การการจัดคิว ส่วนใหญ่เราก็จะไปซ้อมกันแบบหลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าแบบสี่ทุ่มห้าทุ่มเลยยังอยู่ห้องซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันหาหาคิว match ไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยต้อง ไปตอนดึกแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็ดูมีความพยายามที่อยากจะให้มันไปต่อ
มีความสุขมากครับ มีความสุขที่ได้ทำมาก ไม่ไม่มีครั้งไหนที่ไปเต้นเสร็จแล้วโอ้เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม รู้สึก เต้นเสร็จแล้วทุกคนจับมือกันแล้วบอกว่าสู้ เราสู้เอาจริงๆก็คุยกับทุกคน member ในต member ในวงตลอดครับ พี่ปอน คุยกับพี่ปอนก็บ่อยอะไรอย่างเงี้ยคุยกับพี่จุงก็บ่อย ก็จะเอาจริงๆอ่ะทุกคนคาดหวังให้ไม่มีโปรเจกต์แหละหมายถึงแบบไม่มีคำว่าโปรเจกต์
มาตั้งแต่แรก
เอาโปรเจกต์ออกอะไรอย่างเงี้ยครับอยากเป็น JASP.ER แบบเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงวันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะดีใจมากๆในวงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยฉลองด้วยการเพลงใหม่พร้อมกับ ท่าเต้นและ เอ็ม วี ที่
เป็นไงฮะท่าเต้น
เออ
ท่าเต้นชอบไหม ชอบท่าเต้นกันไหมครับทุกคน
เราจะเราจะโชว์ตรงนี้เหรอ
เฮ้ย มัน เดี๋ยวมันจะเดือดเกินนะ
เออ
เอ้ย มันก็แค่ตามชื่อเพลงอะครับ มันก็ถอด take it off อะไรอย่างเงี้ย เออ
แต่ใน เอ็มวี
แต
คุณขายมากนะ
่ จริงเหรอฮะ
เออ
ถ้ายังไม่ได้ดูไปดูนะครับ Take it off นะฮะ Riser Music นะครับผม ฝากด้วยนะครับ